เอามีเรื่องมาเตือนเพื่อนๆนะครับหากว่าใครไม่ผ่านเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หนึ่งล้านสองแสนกว่าคนนะฮะใครรู้ตัวนะคุณต้องรีบอุทธรณ์ภายในหนึ่งพฤษภาคมเรื่องนี้เป็นอย่างไรคลิปนี้มีคำตอบนะครับเพื่อนๆครับคือสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังเนี่ยรายงานความคืบหน้าการใช้สิทธิ์ภายใต้โครงการลงทะเบียนเพื่อ สวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติตามโครงการนะครับที่ยืนยันตัวตนสำเร็จภายในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับคือว่าผู้มีสิทธิ์ณวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาเนี่ยพบว่ามีมูลค่าการใช้สิทธิสะสมจำนวนกว่า สามพันเก้าร้อยสี่สิบสามจุดสองหก ล้านบาทครับ จากผู้มีสิทธิ์นะฮะจำนวนกว่า สิบสองจุดหนึ่งหก ล้านคนส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นการใช้สิทธิ์ในวงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นจากร้านธงฟ้าในชุมชนนะครับจำนวน สามพันหกร้อยสามสิบสองจุดเก้าห้า ล้านบาท วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มจากร้านค้าตามที่กระทรวงพลังงานกำหนดนะครับจำนวน สองร้อยห้าสิบสองจุดสามสาม ล้านบาทแล้วก็วงเงินรวมค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะจำนวน ห้าสิบเจ็ดจุดเก้าแปด ล้านบาทตามลำดับนะครับ นี้ ทางด้าน รองโฆษกของรัฐบาลเนี่ยนะฮะบอกว่าใครที่รู้ตัวเองว่าไม่ผ่านในหนึ่งล้านกว่าคนนะฮะคุณต้องรีบยื่นอุทธรณ์ ภายในวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นวันสุดท้ายแล้วก็เหลือเวลาอีกเพียงสองวันเท่านั้นนะครับสามารถดำเนินการผ่านสองช่องทางหนึ่ง ขออุทธรณ์ด้วยตนเองผ่านทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นะครับได้ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาจนถึงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาของทุกวันนะครับ สองนะฮะ ขออุทธรณ์ผลการพิจารณาคุณสมบัติผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนทั้งเจ็ดหน่วยงาน ได้แก่ธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนธนาคารกรุงไทย ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส สำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัดที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอสำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร หรือศาลาว่าการเมืองพัทยา ตามวันและก็เวลาทำการของแต่ละหน่วยงานนะครับโดยให้เจ้าหน้าที่ หน่วยงานรับลงทะเบียนเป็นผู้ดำเนินการยื่นอุทธรณ์ ผลการพิจารณาคุณสมบัตินะครับซึ่งผู้ไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติจะต้องแสดงบัตรประจำตัวประชาชนกับเจ้าหน้าที่หน่วยงานรับลงทะเบียนก่อนดำเนินการยื่นอุทธรณ์ด้วย นะฮะทั้งนี้คือว่าผู้ที่ลงทะเบียนไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติได้ทำการยื่นอุทธรณ์ตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้ว ขอให้ไปติดต่อเพื่อขอตรวจสอบ หรือขอปรับปรุงแก้ไขข้อมูลในกรณีที่ว่าข้อมูลไม่ถูกต้อง ให้ถูกต้องได้ที่หน่วยงานตรวจสอบคุณสมบัติ นะที่ผู้ลงทะเบียนไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาด้วยตนเองหรือว่าเป็นไปตามเงื่อนไขที่หน่วยงานตรวจสอบคุณสมบัติกำหนดโดยจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยนะครับ นะดังนั้นเนี่ยหนึ่งล้านกว่าคนครับใครที่รู้ตัว รีบโดยด่วนเลยนะฮะรีบโดยด่วนนะ นี่ถือว่าเป็นการแจ้งนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าผมมาแจ้งต่ออีกนะครับ